พรุ่งนี้ก็วันเด็กแล้วนะครับ เรามาทำรูปภาพในวัยเด็กกับรูปภาพในปัจจุบัน เอาไว้แชร์ให้เพื่อนใน Facebook ดู หรือว่าจะแชร์ไว้เป็นความทรงจำที่ดีของเรากันครับ มาดูขั้นตอนการทำแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้เรากดเข้ามาที่ Facebook เข้ามาแล้วให้เรากดไปที่ขีด3ขีดทางด้านขวาบน จากนั้นนะครับให้เรามาหาเมนูที่เขียนว่าความทรงจำที่อยู่ตรงแถบทางลัดแถวๆนี้นะครับ ถ้าไม่เจอนะครับลองกดดูเพิ่มเติมดูครับ จากนั้นนะครับก็เลื่อนหาความทรงจำนี่นะครับ ถ้าเกิดเจอแล้วก็ให้กดเข้าไป เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลือกไปที่เมื่อก่อนกับตอนนี้เมนูนี้เลยครับ จากนั้นนะครับให้เราแตะภาพเมื่อก่อนข้างล่างตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เลือกภาพในวัยเด็กของเราได้เลยครับ จะเลือกภาพที่เราเคยโพสต์ใน Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกภาพในมือถือก็มากดเพิ่มรูปภาพอีกตรงนี้ได้นะครับ เข้ามาที่อัลบั้มในมือถือแล้วนะครับ เราก็เลือกภาพวัยเด็กของเราได้เลยครับ เลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้กดถัดไป โอเคครับ จากนั้นจะขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะครับ ให้เรากดถัดไป ต่อไปนะครับ เราก็มาแตะภาพปัจจุบันของเราในกรอบนี้ จากนั้นก็เลือกภาพปัจจุบันของเราได้เลยครับ จะอัปโหลดในมือถือก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกภาพที่มีอยู่แล้วใน Facebook ก็สามารถทำได้นะครับ อาจจะตัวอย่างนะครับ เลือกภาพนี้แล้วกันเนาะ กดแตะไปที่ภาพ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดถัดไป ทีนี้นะครับเราก็จะได้ภาพในวัยเด็กกับภาพปัจจุบันแบบนี้นะครับ เราก็กดถัดไปได้เลยครับ โอเคครับ หน้าต่อไปนะครับ เราก็มากดตรงนี้ และใส่แคปชั่น ใส่คำบรรยายสักหน่อย อาจจะตัวอย่างนะครับ เขียนประมาณว่า สวัสดีวันเด็กประมาณนี้แล้วกันเนาะ เมื่อเราพอใจกับแคปชั่นแล้วนะครับ ก็ให้กดโพสต์ โอเคครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดย้อนกลับ และกดไปที่ชื่อ Facebook ของเราตรงนี้ จากนั้นนะครับ แนะนำให้เราดึงหน้าจอลงมาแบบนี้ 1 ครั้ง เพื่อให้ข้อมูลนะครับมันอัปเดตล่าสุดให้เราดูนะครับทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองเลื่อนลงมา นี่นะครับ เราก็จะมีโพสต์รูปภาพในวัยเด็กกับภาพปัจจุบันของเราแบบนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับก็ลองไปเล่นในวันเด็กปีนี้ได้นะครับ Facebook ของเราจะได้มีอะไรใหม่ๆ ให้รับชมเนาะ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ